สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านในช่วงเวลาช่วงเช้านะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับที่ต่อจากเมื่อวานนะครับ เรื่องราวของตลาดนักเตะนะครับ วันนี้นะครับดิวเนี่ยมีการขับเคลื่อนที่อัปเดตมากกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นดิวระดับโลกอย่างดิวของดีโก้คอสตานะครับกับสโมสรอาร์เซนอลผมยกตัวอย่างไว้ก่อนเลยนะเมสซี่นะครับกับความชัดเจนในอนาคตของเขานะครับตอนนี้มี2 choice 3 choice เอาตรงเลยนะเมสซี่กำลังรอดูท่าทีประธานคนใหม่ด้วย แล้วก็แมนซิตี้กับเมสซี่นะครับก็ยังคงมีการเจรจาแบบทางผ่านต้นสังกัดนั่นแหละนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับเมสซี่เนี่ย ยังผมตรงๆนะผมตอบไม่ได้จริงๆว่าคือตอนนี้เขารับข้อเสนอได้ทุกทีมนั่นแหละนะครับแล้วก็ในส่วนของเอลริงฮาลันนะครับเมื่อวานนี้มาดริดนะครับคือเขารู้สึกว่าเขาแบบเป็นความเป็นกังวลอะ มิโนไลโอล่าตอบอะไรให้วันนี้นะครับชัดเจนมากที่สุดเลยนะว่า เอลริงฮาลันกับสโมสรบาร์เซโลนาจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับแล้วก็เรื่องราวใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับซานโช อีกแล้วนะครับก็วันนี้สนุกแน่นอนนะครับเรื่องราวของเชลซีนะครับกับการเสริมทัพผู้รักษาประตูอีกแล้วนะครับ เอาว่ากันไปนะครับแล้วก็เรื่องราวของสเปอร์มูรินโญ่ออกมาพูดอะไรนะครับหลังจากที่เกมตอนนี้เกมการแข่งขันของสเปอร์เนี่ยกำลังจะถูกเลื่อนถ้าผมจำไม่ผิดจะเจอกับฟูลแลมหรือเปล่านะครับซึ่งมูรินโญ่เองเนี่ยไม่ happy มากเลยนะเขาบอกเลยว่า เดี๋ยวไปดูในข่าวดีกว่านะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้กันเลยนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยดิวที่แบบสั้นๆแบบกระชับเลยนะครับอันนี้ก็ดิวจบไปแล้วนะครับ จิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์นะครับอดีตนักเตะเชลซีนะครับก็ผันตัวเองมาเป็นโค้ชนะครับก็จะรับงานคุมทีมนะครับสโมสรบูตันอัลเบียนนะครับก็แต่งตั้งจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์ด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวสำคัญนะครับโอ้ผมลืมเปิดประเด็นเลยนะครับเรื่องราวของสำคัญของอาร์เซนอลในวันนี้นะ ถ้าอาร์แซนเวนเกอร์กลับมาคุมอาร์เซนอลอีกครั้งล่ะนะครับ ฟังประโยคนี้ของผมดีๆนะแหล่งข่าวจาก NBC นะครับ อาร์เซน เวนเกอร์นะครับได้เปิดประตูนะครับ เพื่อกลับสู่อาร์เซนอลอีกครั้งนะครับ ว่า ถ้าฉันต้องการ ฉันจะช่วยพวกเขา อีกครั้งนะครับ ถ้าฉันต้องการฉันจะช่วยพวกเขาความหมายของอาร์เซน เวนเกอร์ทิ้งไว้ปริศนานี้ก็คือเขาอาจจะกลับไปรับงานคุมทีมอาร์เซนอลอีกครั้งนะครับก็ตอนนี้เอาตรงๆเนาะโค้ชระดับโลกในปัจจุบันส่วนใหญ่อยู่ที่พรีเมียร์ลีกหมดเลยนะครับอาร์เซน เวนเกอร์กลับไปเนี่ยผมว่าแฟนอาร์เซนอลมีความสุขมากๆแน่นอนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวิดอาราบานะครับบทสรุปใกล้เข้ามาแล้วนะครับบทสรุปของดาวิดอาราบาใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ดาวิดอาราบานะครับใกล้ที่จะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรเรอัลมาดริดแล้วนะครับ อีกครั้งนะครับดาวิดอาราบานะครับใกล้ที่จะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรเรอัลมาดริดแล้วนะครับการเจรจาในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นบทสรุปของดาวิดอาราบานะครับเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดครับ ชัดเจนตามนี้นะครับ อัปเดตเรื่องราวของแดเนียลเจมส์ครับเมื่อ 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับดูเหมือนว่านะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะปล่อยให้แดเนียลเจมส์เนี่ยยืมตัวได้ พร้อมออปชั่นพิเศษผมย้ำอีกครั้งนะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะปล่อยให้แดเนียลเจมส์ยืมตัวนะครับและให้กับสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียนด้วยพร้อมออปชั่นพิเศษนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ อัปเดตเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับวันนี้เรอัลมาดริดสนใจที่เซ็นสัญญากับคริสโตเฟอร์เอ็นคูดูนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับมาดริดต้องการเซ็นสัญญากับคริสโตเฟอร์เอ็นคูดูของสโมสรไลป์ซิกนะครับในราคา 30 ล้านยูโรนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของพอช โปเชติโน่นะครับล่าสุดนะครับวันนี้นะทุกคนเตรียมรอดูเหตุการณ์การเปิดตัวพอชกันนะครับพอชเดินทางถึงปารีสตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อ 13 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับพอชอยู่ที่สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วนะครับและจะมีการเปิดตัวในวันนี้นะครับก็รอดูกันนะครับ อัปเดตเรื่องราวของดีลของสโมสรบาร์เซโลนานะครับสโมสรบาร์เซโลนานะครับก็ปิดดีลนะครับเอริกกาเซียได้เรียบร้อยนะครับเซ็นสัญญา 5 ปีนะครับก็สัญญาจะหมดกับแมนซิตี้ในซัมเมอร์นี้เขาเซ็นล่วงหน้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับสจวตอาร์มสตรองนะครับก็เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เซ็นสัญญายาวถึงปี 2024 นะครับสจวตอาร์มสตรองครับสวมเสื้อหมายเลข 17 นะครับเป็นนักเตะที่ลาฟฮัสเซอร์ฮัตเทิลได้ออกมาชื่นชมและดีใจมากๆนะครับว่าเขาเนี่ยได้ฝากอนาคตไว้กับเซาท์แฮมป์ตันแล้วนะครับเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งของลาฟฮัสเซอร์ฮัตเทิลนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรวัตฟอร์ดนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับปีกตัวใหม่นะครับก็คือฟิลิปซิกเคอร์เกลนะครับก็เซ็นสัญญา 5 ปีครึ่งนะครับย้ายมาแบบฟรีๆนะครับ ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสรุปข่าวนักเตะนะครับที่ยังมีอีกนะยังมีอีกนักเตะเป็นแต่ว่าเป็นสโมสรโนเนมนะครับก็เริ่มต้นจากสโมสรโอลิมเปียกอสบ้างนะครับเพราะว่ามันอยู่คนละลีกกันเลยเนาะ สโมสรโอลิมเปียกอสนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับโอเร็กริชเบกนะครับจากสโมสรพาคอสเฟอร์เรียนะครับด้วยค่าตัว2ล้านยูโรนะครับ อันนี้ก็ official อย่างเป็นทางการนะครับสโมสรมิลอนนาลอสนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญานะครับกับเฟรดดี้กูรินนะครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ของสโมสรปอร์โตและอินเตอร์มิลานนะครับก็เซ็นสัญญาแบบฟรีๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรอันเดอร์เลชนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับนักเตะของเฟยนูร์ดนะครับผู้รักษาประตูที่ชื่อว่าเวนเนอร์ฮานนะครับเป็นการเซ็นสัญญาแบบฟรีๆนะครับ อันนี้ก็ Official อย่างเป็นทางการนะครับสโมสรคลับบรูกนะครับก็เปิดตัวนะครับบาสโดสนะครับย้ายจากสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับด้วยค่าตัว4ล้านยูโรนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นดีลที่แบบว่าปิดดีลไปเรียบร้อยตามห้วงเวลาของตลาดนักเตะนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูนะครับดีลที่เกิดขึ้นในวันนี้วันที่2มกราคมปี64นะครับข่าวใหญ่ในช่วงเมื่อวานนะครับจนถึงเวลานี้นะครับก็จะมีเรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่นะครับผมก็จะพูดทีละประเด็นแล้วล่ะนะครับทีนี้เรื่องราวของเมสซี่เป็นอย่างนี้ครับว่าสโมสรบาร์เซโลนาเองเนี่ยต้องยอมรับนะว่าเมสซี่เป็นฟรีเอเย่นต์แล้วนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้เปิดการเจรจากับเมสซี่ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีการตกลงนะครับว่า เมสซี่เนี่ยอาจจะไปอยู่กับแมนซิตี้แบบฟรีๆนะครับคือมันน่าจะออกในรูปแบบของฟรีๆนี่แหละนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่เหลือหลังจากนี้6เดือนนะครับเมสซี่มีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือบาร์เซโลนาต่อไปก่อนนะครับแล้วเขาก็จะหมดสัญญาแล้วก็ท่าที ประธานคนใหม่เนี่ยจะเป็นแนวโน้มสำคัญเลยนะว่าเมสซี่จะได้อยู่บาร์เซโลนาต่อไปหรือไม่นะครับตอนนี้เมสซี่เนี่ยรับข้อเสนออยู่นะครับแล้วก็ซิตี้เนี่ยยื่นข้อเสนอคุยไปแล้วนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาลี่เอลี่กันนะครับเรื่องราวของอัลลี่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับวันนี้นะครับจะเป็นวันที่สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดตัวพอช โปเชตติโนคุมทีมนะครับสิ่งแรกที่พอชต้องทำก็คือการดึงนักเตะเก่าและก็บรรดาสตาฟโค้ช ที่เคยร่วมงานกับเขานะครับมาทำงานที่สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงอีกครั้งนะครับและที่สำคัญก็คือตอนนี้นะครับ เรื่องราวของลีโอเนลเมสซี่กับปารีสเนี่ยผมเอาตามสื่อทีละเรื่องเลยนะ ในสื่อเขาบอกว่าพอชได้เจรจากับเมสซี่ด้วยค่าเหนื่อยสูงมากนะครับถึง ผมพูดแล้วเป็นนายตัวเองเลยเนี่ย 900,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ เซ็นสัญญากับเมสซี่ได้นะครับด้วยค่าเหนื่อย 900,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับเมสซี่เห็นอย่างนี้แล้วผมว่านะแมนซิตี้คิดหนักเหมือนกันนะครับนี่คือเรื่องราวของเมสซี่นะแล้วก็เรื่องราวของอัลลี่ที่จะมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปก็คือเรื่องราวของเอริกเซนนะครับดูเหมือนว่านะครับเอริกเซนก็มีแนวโน้มว่าจะไปอยู่กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยเช่นกันนะครับก็ตามรายงานนะครับว่ามีการพูดคุยกับพอชไปล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เอ้าตามนี้ว่ากันไปนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของดีแคไรส์นะครับตอนนี้ดีแคไรส์นะครับเมื่อคืนนี้เราจะเห็นฟอร์มการเล่นของเขานะและเขาเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ holding ball ชั้นยอดในเวลานี้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับนะวันนี้นะครับสโมสรเชลซีนะครับซึ่งใช้เงินไปแล้วนะครับ220 ล้านปอนด์อาจจะเข้าสู่ตลาดเดือนมกราคมนี้อีกครั้งในการเซ็นสัญญากับดีแคไรส์นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปอีกหนึ่งคนนะครับก็เป็นเรื่องราวของอิสโก้นะครับตอนนี้อย่างน้อย6สโมสรนะครับที่สนใจอิสโก้นะครับไม่ว่าจะเป็นเซาท์แฮมไม่ใช่เซาท์แฮมป์ตันสโมสรเอเวอร์ตันนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็อีกหลายๆทีมนะครับตอนนี้เอาตรงๆนะอิสโก้เนี่ยอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตัน เนื้อหอมมากสำหรับ2ทีมนี้นะครับ ส่วนนักเตะคนต่อไปนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับจอมโหดอย่างดีโก้คอสตานะครับตอนนี้นะครับแอตมาดริดนะครับได้ยกเลิกสัญญากับคอสตานะครับตกลงกันแล้วนะครับว่าจะยกเลิกสัญญานะครับและจุดมุ่งหมายปลายทางของคอสตาก็จะมาอยู่กับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับก็คงจะไม่กลับไปอยู่กับเชลซีแน่นอนนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับดีลใหญ่นะครับที่เป็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะผมสรุปให้เรียบร้อยนะครับว่าเมื่อกี้มีใครบ้างนะครับคราวนี้นะครับมาสู่ประเด็นของข่าวเอลลิงฮาลันกันนะครับเรื่องราวของฮาลันเนี่ยอัปเดตจากเมื่อวานก็คือ ล่าสุดนะครับมิโนไลโอล่านะครับได้ออกมาเปิดเผยชัดเจนนะครับว่า เรื่องราวของข่าวปลอม เรื่องราวของเอลเมรี่ที่จะดึงฮาลันเนี่ยมาร่วมทีมมิโนไลโอล่านะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในวันนี้นะครับว่าเป็นข่าวปลอมทั้งนั้นนะครับไลโอล่ายืนยันนะครับว่าลูกค้าของเขานะครับยังคงมีความสุขดีกับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่นะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับไลโอล่าหัวเราะเลยนะครับไม่สนใจข่าวปลอมและ ผมได้แนะนำเขาแล้วนะว่าเรามีโปรเจกต์นะครับเรามีโปรเจกต์ที่จะ พูดคุยกันในอนาคตนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทีนี้เนี่ยเรื่องราวของประธานบาร์เซโลนาในการหาเสียงเนี่ย ตัวของ มิโนไลโอล่าบอกนะครับว่าลืมไปได้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือฮาลันนะครับยังคงมีความเชื่อมโยงกับสโมสรเรอัลมาดริดเหมือนเดิมนะครับก็คือเขาต้องมาแทนที่คาเรมเบนเซม่านั่นเองนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้เลยนะครับว่าปี 2022 เนี่ยเรื่องการระบุฉีกสัญญาฮาลันเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะบางทีมอาจจะรอไม่ได้แล้วนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันนะครับเรื่องราวของการูจิดอนนารุม่านะครับล่าสุดนะครับการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับการูจิดอนนารุม่านะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเป็นฟรีเอเย่นต์นะครับเขาตอนนี้ไม่ใช่ฟรีเอเย่นต์นะเขาใช้คำว่าเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรไหนก็ได้นะครับเขายังคงเป็นนักเตะของสโมสร AC เหมือนมิลานเหมือนเดิมแต่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับมิลานนะครับนั่นก็หมายความว่าโอกาสที่ดอนนารุม่านะครับจะมาอยู่กับเชลซีเนี่ยมกราคมนี้เชลซียื่นข้อเสนอมหาศาลให้ดอนนารุม่าแน่นอนนะครับวันนี้เป็นข่าวใหญ่มากนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับคราวนี้ผมไล่ไปทีละสโมสรแล้วนะครับเมื่อกี้มันเป็นประเด็นข่าวเช้าที่แบบว่าอัปเดตใหม่นะครับเรื่องราวของเรอัลมาดริดหลังจากนี้นะครับเขาอาจจะพิจารณานะครับดึงตัวแดนนี่เซบายอสกับสโมสรนะครับเอ้างานเข้าอาร์เซนอลซีอย่างนั้นน่ะสโมสรเรอัลมาดริดนะครับกำลังพิจารณาดึงเซบายอสกับสโมสรเรอัลมาดริดก่อนนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้เองเนี่ยตัวของเซบายอสเองนะครับก็ไม่มีความชัดเจนในเรื่องของอนาคตนะครับรวมถึงสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงทีมนะครับแล้วที่สำคัญก็คืออาจจะเป็นกำลังเสริมสำคัญให้กับเรอัลมาดริดนะครับในการที่ในยุคของโควิดเนี่ยนักเตะบางครั้งเองเนี่ยมันต้องมี choice ให้เลือกมากกว่านี้นะครับก็สรุปนะครับ สโมสรเรอัลมาดริดอาจจะดึงตัวนะครับแดนนี่เซบายอสกลับสโมสรก่อนกำหนดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเรเนเมสซี่กันนะครับวันนี้เนี่ยเมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมาเองนะครับก็เรเนเมสซี่นะครับก็อาจจะพิจารณานะครับในเรื่องของการย้ายออกจากสโมสรบาร์เซโลนาแบบฟรีๆนะครับตอนนี้ทุกทีมนะครับเตรียมได้ยื่นข้อเสนอมาให้กับเรเนเมสซี่แล้วนะครับสโมสรที่สนใจหลักๆก็จะเป็นสโมสรปารีสกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่นับรวมสโมสรอื่นนะครับ สโมสรอื่นเขาก็ยื่นเหมือนกันนะครับแต่ล่าสุดนะครับจอร์ลาโปต้านะครับก็มีทางเลือกให้กับเมสซี่เหมือนกันว่าจะเก็บเมสซี่ไว้แต่เมสซี่ยืนยันนะครับว่าตอนนี้เขาก็คิดที่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนาแบบฟรีๆนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับเอ้ยผมลืมพูดเลยเนาะวันนี้มันพอดีมันช่วงสรุปข่าวเดี๋ยวค่อยทำให้แฟนแมนยูแล้วกันนะครับโอเลกุนนาร์โซชานะครับหลังจากเมื่อคืนเก็บชัยชนะนะครับเหนือ แอสตันวิลล่าได้นะครับเขามีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลและแข่งเท่ากันแล้วนะครับลูกได้เสียลิเวอร์พูลบวก17นะครับผมดูให้ละแล้วก็แมนยูบวก9ฉะนั้นหลังจากนี้นะครับโอเลกุนนาร์โซชานะครับได้เปิดประเด็นสำคัญในหลังจากจบเกมไว้นะครับว่า โซชายอมรับนะครับว่าเกมกับวิลล่าเนี่ยเขาต้องปรับปรุงทีมหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับมันเป็นห้วงเวลาที่เหมาะสมกับการที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับโอกาสแชมป์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สดใสมากนะครับเพราะว่าแต้มเท่าจ่าฝูงลิเวอร์พูลนะครับแต่มันเป็นความต่างเอ้ยโซชาพูดอะไรออกมาเนี่ยเขาบอกว่านะครับสำหรับเราในตอนนี้เนี่ยตำแหน่งที่เรายืนอยู่เนี่ยมันใช่นะแต่เกมหลังจากนี้ที่มีความหนาแน่นมากมายเนี่ยคือแข่งถี่มากมันจะเป็นจุดสำคัญของเรานะครับถ้านักเตะหลักเราเจ็บเนี่ยเราอาจจะ ไม่เหมือนเดิมก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่โซชาห่วงไว้นะว่าถ้าเกิดนักเตะหลักเจ็บหลายคนเนี่ย เราอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับอย่างแรดฟอร์ดเจ็บนี่มีผลแน่นอนนะครับก็ตามนี้นะครับนี่คืออาจจะเป็นการปลุกเร้าให้เอสทุ่มซื้อนักเตะมกราคมนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เอลริงฮาลันผมพูดไปแล้วนี่นะฮาลันนะอ้าวต่อที่ซานโชครับ เรื่องราวของเจดอนซานโชนะครับในวันนี้นะครับเมื่อประมาณสัก 5-7 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันแล้วนะครับว่าข้อเสนอนะครับในระดับ100ล้านปอนด์จะเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้นะครับแหล่งข่าวที่ยืนยันก็คือ 90 Minutes นะครับยืนยันเลยนะครับว่าซานโชคือดีลหลักนะครับ ส่วนนักข่าวฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ชัดเจนนะครับว่าเขาจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกในซัมเมอร์นี้แน่นอนในปี 2021 ก็คือปีนี้นั่นเองนะครับลิเวอร์พูลกับเชลซีได้แค่สนใจนะครับซานโชจะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามที่โรมาโน่บอกไว้เลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกิลิสกันนะครับเมื่อคืนนี้เราเห็นแจ็คไล่มนแล้วนะแอสซิสต์ด้วยแจ็คแอสซิสต์ด้วยนะแต่ว่าในตอนนี้เองเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับผมทำสรุปข่าวไปเนี่ยลองไปดูย้อนนะครับก็แจ็คกิลิสนะครับ เดลี่มิลเลอร์ยืนยันนะครับว่าแมนยูเนี่ยก็ต้องเสนอเงินอีกประมาณ100ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญาแจ็คกิลิสด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็หมายความว่าต้องใช้เงิน200ล้านปอนด์ละซัมเมอร์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนกันนะครับข้อเสนอ100ล้านยูโรเราจะได้เห็นตอนไหนอันนี้ผมโฟกัสที่100ล้านยูโรหรือประมาณ89ล้านปอนด์นะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับรายงานตรงกันนะครับแหล่งข่าวจากบิลนะครับว่าตอนนี้นะครับคริสเตียนเฟิร์กนะครับก็เหมือนกับว่าเขาเองนักข่าวชื่อดังนะครับนักข่าวชื่อดังของบิลเนี่ยเขาบอกเลยนะว่า เป๊ปต้องเสริมเดือนมกราคมนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยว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 จริงป่ะเนี่ย โอ้ เสริมจริงไม่จริงนะครับเดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดเปิดแล้วนะครับคริสเตียนโฟกนะครับได้บอกอีกนะครับว่า ดูเหมือนว่านะครับการที่กุนจะลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับเป๊ปเป็นเรื่องที่ยากอีกแล้วนะครับก็ปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเคนนะครับยิงไปทั้งหมด204ประตูจากการลงสนาม310นัดให้กับสเปอร์ในทุกรายการนะครับก็ยิงไปทั้งหมด152ประตูจากการลงสนาม222นัดในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับสุดยอดเลยสถิติการยิงประตูของเคนที่เป๊ปจะเอานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าอาจจะยื่นขอซื้ออิสมาลาซานะครับล่าสุดนะครับวัตฟอร์ดนะครับต้องการค่าตัวของซาอยู่ที่ 40-50 ล้านปอนด์นะครับแล้วซาเองในฤดูกาลนี้นะครับเขาเองเนี่ย ยิงไป 5 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์นะครับจากการลงสนาม 28 นัดให้กับวัตฟอร์ดนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นของซาเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะว่าการที่มีนักเตะที่แบบเล่นฝีเท้าเก่งๆมาเสริมทัพเนี่ยอาจจะเป็นมิติใหม่ของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้นะครับเพราะว่า2ทีมนี้สนใจอิสมาลาซาอยู่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโซเครติสกันนะครับล่าสุดตอนนี้นะครับใกล้เข้าไปเรื่อยๆนะครับกับการเปิดตัวสโมสรใหม่นะครับล่าสุดนะครับสื่อในตุรกี ที่ชื่อว่าทาวิมนะครับทาวิม สื่อในตุรกีนะ ฟาเนเปเช่บรรลุข้อตกลงกับโซเครติสเรียบร้อยนะครับพร้อมเปิดตัวนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันต่อนะครับก็ตอนนี้นะครับต่อสัญญาฉบับใหม่กับร็อบโฮลดิ้งเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอการ official อย่างเป็นทางการนะครับร็อบโฮลดิ้งนะครับเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับรุ่น U21 ปีนะครับแล้วก็ลงสนามในพรีเมียร์ลีกมาได้10 นัดแล้วนะครับสัญญาจะหมดในปี 2023 นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิเคลอาร์เตต้ากับเมซุสโอซิลกันนะครับล่าสุดในตอนนี้นะครับอาร์เตต้ายังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะตัดสินใจเรียกใช้เมซุสโอซิลหรือไม่นะครับเพราะตอนนี้เองเนี่ยเพื่อนสนิทของโอซิลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายล่าสุดอย่างโซเคติสนะครับกำลังจะไปอยู่กับเฟเนบาเช่นั่นก็หมายความว่าก็จะเหลือโอซิลแค่คนเดียวนั่นแหละนะครับเพื่อนสนิทไปกันหมดแล้วนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับว่าอาร์เตต้าอาจจะไม่ใช้โอซิลอีกต่อไปแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันนะครับวันนี้สเปอร์เจองานเข้านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องหาตัวแทนที่จะมาเล่นแทนฮิวโกโยริสแล้วนะครับล่าสุดนะครับฮิวโกโยริสนะครับได้รับการติดต่อจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอาจจะดึงตัวไปร่วมงานกับพอชนะครับก็โชเซ่มูรินโญ่นะครับตอนนี้ก็เตรียมที่จะหา ผู้รักษาประตูคนใหม่แทนที่ ฮิวโกโยริสนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจเซ่มูรินโญ่กันนะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของโควิดมันระบาดเนี่ยก็ทำให้อย่างนี้ครับมูรินโญ่ยอมรับนะครับว่าการที่สเปอร์เนี่ย ที่เจอเพราะผมจำผิดเจอฟูแล่มหรือเปล่าไม่รู้นะคือฟูแล่มเขาอ้างว่าติดโควิดอีกเหมือนกันนะครับ มูรินโญ่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเขาไม่อยากพูดเรื่องนี้อีกแล้วนะครับเขารู้สึกว่านะ พรีเมียร์ลีกเนี่ยยังไม่มีความเป็นมืออาชีพแหมว่าเขาด้วยเนี่ยนะครับคือเขารู้สึกอย่างเงี้ยเมื่อสมัยที่เขาคุมทีมเยาวชนน่ะเมื่อ30ปีที่แล้ว เขารู้สึกว่าตอนที่เขาพาลูกทีมไปที่สนามแล้วไม่เจอคู่แข่งเนี่ย ความรู้สึกนั้นเนี่ยกลับมาอีกครั้งนะครับ ในตอนนี้เองเนี่ยเหมือนกับ FA เนี่ยเขาเหมือนกับเพียงพรีเมียร์ลีกเองเนี่ยเขาจะแจ้งให้คืออย่างน้อยคุณจะแจ้งคุณต้องแจ้งมากกว่า3ชั่วโมงไม่ใช่มาถึงสนามแล้วก็ยกเลิกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมูรินโญ่รู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่เป็นมืออาชีพนะประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวสุดท้ายนะครับเรื่องราวของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของแบรนดอน โรเจอร์นะครับ ในช่วงแกะกล่องของขวัญตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะตารางเขาอยู่ที่3นะอยู่ใน top 4แหละนะครับแบรนดอน โรเจอร์นะครับยืนยันชัดเจนนะครับว่าสโมสรของเราคือเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยยังคงตอนเดินหน้าต่อไปนะครับด้วยความทะเยอทะยานนะครับเรายังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเราก็อยู่ในจุดระดับสูงของเราอยู่เหมือนกันนะครับ แต่สถานการณ์หลังจากนี้นะครับเป็นช่วงที่โรเจอร์บอกว่าผมคิดว่าทุกสิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะทุกคนยังคงทำหน้าที่ต่อไปของตัวเองนะครับส่วนผลลัพธ์ในการคุมทีมเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของผลงานและลูกทีมของเขานั่นแหละนะครับก็ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยจัดอยู่ในว่าลุ้นแชมป์ top 4ไม่ลุ้นแชมป์ด้วยแล้วก็ยังอยู่ใน top 4ด้วยนะครับก็ต้องชื่นชมไบรอัน โรเจอร์นะแล้วก็นักเตะของเขานะครับที่มาสู่จุดนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับตลาดนักเตะล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับทุกเรื่องทุกประเด็นนะครับสำหรับสรุปข่าวนะครับติดตามวันต่อวันนะครับผมย้ำอย่างนี้อีกครั้งเลยนะแล้วก็สนุกนะครับวันนี้อย่างเรื่องราวของเมสซี่เนี่ยก็เริ่มจะชัดเจนแล้วแหละนะครับว่าแมนซิตี้ทีมอื่นๆยื่นข้อเสนอมานะครับแจ็คกับแมนยูซานโชวันนี้นะกับแมนยูนะครับยื่นข้อเสนอแน่ในซัมเมอร์นี้โรมาโน่ยืนยันนะครับผมยืนยันตามโรมาโน่ต่ออีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นพอชโปเชติโน่เปิดตัวกับปารีสแซงต์แชร์แมงในวันนี้นะครับเขาจะดึงอัลลี่เอเล็กเซนฮีโกโยริสไปร่วมทีมนะครับสเปอร์เตรียมหาผู้รักษาประตูคนใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องราวของอิสมาลาซากับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กลับมาอีกครั้งนะครับเรื่องราวของอาร์เซนอลกับอาร์แซน เวนเกอร์พูดประโยคเปิดไว้นะ ถ้าผมต้องการกลับไปช่วยเดี๋ยวผมจะกลับไปเองนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ